สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วมีรถเข้าใหม่มาอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังติดตามช่อง YouTube บอยรถบ้านอยู่นะคะ บอกเลยว่าได้รับชมก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอาใจสายสปอร์ตนะคะรถสวยและเป็นรถในตำนานที่หลาย ๆ คนตามหา พบกับคันนี้เลยค่ะ Honda Civic 1.8 ES ปี 2015 ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Civic โฉม FB นะคะมาในสีเทาเข้มสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าประหยัดกว่าราคาออกห้างไปเกือบ 400,000 บาทเลย คุ้มค่ามากๆนะคะ ที่สำคัญรถสวยกริบขนาดนี้ที่บอยรถบ้านรับเข้ามาแล้วค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นเครื่องเบนซินขนาด 1.8 ลิตรค่ะพละกำลังอยู่ที่ 141 แรงม้านะคะ แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยหลายๆ คนชอบกันเนอะด้วยความที่เป็น Civic นะคะ Honda มีความสปอร์ตมากๆนะคะ คันนี้แก้วบอกเลยว่าหลายๆ คนลูกค้าหลายท่านที่เข้ามาที่บอยรถบ้านถามหากันเยอะมากๆเลย แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะขาดตลาดนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลยบอยรถบ้านนะคะ มีสีนี้สีเทาเข้มนะคะ แล้วก็มีสีบรอนซ์เงินอีกหนึ่งสีค่ะสำหรับความสวยงามของเจ้าคันนี้นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียม มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ บริเวณกันชนด้านหน้าของเขานะคะ ก็มีรังผึ้งตกแต่งมาสวยงามเลยค่ะ ด้านข้างคันนี้นะคะ มาในล้อแม็กสี two-tone นะคะ มีการตัดล้อแม็กสีรมดำมา บอกเลยว่าเพิ่มมิติให้กับล้อแม็กอันนี้แบบสวยมากๆเลย เป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วด้วยค่ะ ยางของคันนี้นะคะ เป็นยางปี 2020 ค่ะ บอกเลยว่าขับขี่เนี่ยสะดวกสบายมากๆนะคะ ดอกยางยังอยู่ครบเลย คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมเขาได้ไปแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ออกคันนี้ไปบอกเลยว่าไม่ต้องแต่งเพิ่มเลย เขาหล่อมาแบบครบคันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างของเขาเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ มือจับของเขาก็เป็นมือจับโครเมียมนะคะ เราก็สามารถปลดล็อกและล็อกรถได้ที่มือจับประตูเลยสะดวกสบายมากๆนะคะ เมื่อเราล็อกรถแล้วเนี่ยถือของมาพลุงพลังนะคะ เราแค่ยื่นมือเข้าไปที่จับแบบนี้รถก็จะปลดล็อกให้เราเองอัตโนมัติ บอกเลยว่าสะดวกสบายสำหรับผู้หญิงนะคะ หรือว่าแม่บ้านที่หิ้วของพลุงพลังนะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีฟังก์ชันที่ช่วยในการ support เราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เขามีสปอยเลอร์แบบ wing มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้พร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดเลยสำหรับสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ชอบมากเขามีการตัดกิมมิกนะคะ เล็กๆ น้อยๆเพิ่มมาด้วยนะคะ เป็นลายรังผึ้งนั่นเองค่ะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเจ้าคันนี้นะคะ แก้วบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะคะ มีถาดรองมาให้เรียบร้อยด้วย ซึ่งเป็นถาดรองตรงรุ่นของ Civic เลย ด้านล่างนะคะ ก็จะมียางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือแม่แรงมาให้ครบคันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเขารองรับน้ำมัน E85 ด้วยนะคะ มีสติกเกอร์ติดมาให้ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะประหยัดเลยสำหรับ Civic คันนี้เนาะในอัตราส่วนของการกินน้ำมันเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะมีความกังวลใจว่า Civic จะเป็นรถที่กินน้ำมันหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าคันนี้เนี่ยนอกจากจะรองรับน้ำมัน E85 แล้วนะคะ ยังมี Econ Mode ภายในรถด้วยเราสามารถกดใช้งานเพื่อเลือกใช้โหมดประหยัดน้ำมันได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเขาก็เป็นระบบ Push Start นะคะ โดยปุ่ม Start Stop Engine นะคะ จะอยู่บริเวณซ้ายมือหลังพวงมาลัยของเราเลย เมื่อเข้ามาในรถนะคะ สิ่งที่จะโดดเด่นและเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคันนี้เลยก็คือบริเวณคอนโซลด้านหน้าผู้ขับขี่นั่นเองค่ะ ในส่วนมาตรวัดคอนโซลด้านหน้าผู้ขับขี่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่ามาตรวัดเรืองแสงแบบ 2 ชั้นนะคะ หรือเรียกว่า Multiplex Meter นั่นเองค่ะ โดยเขาจะมีหน้าจอนะคะ แสดงผลข้อมูลการขับขี่บริเวณด้านซ้ายนะคะ ในชั้นบนของเรานะคะ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลย ซึ่งพวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control มาให้ด้วย ปุ่มควบคุมนะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านซ้ายนะคะ เราสามารถกดเพื่อดูการแสดงผลต่างๆนะคะ ได้ที่มิเตอร์ที่มาตรวัดของเราเลยค่ะ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆ แล้วการออกแบบเนี่ยก็จะอยู่ในรุ่นในโฉมของ FB เท่านั้นนะคะ เป็นแสงเรืองแสงสีน้ำเงินนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บริเวณหน้าจอของเขานะคะ ก็เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ สามารถเล่นฟังก์ชัน ระบบเครื่องเสียงได้แบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น CD FM AM นะคะ เชื่อมต่อ USB HDMI นะคะ มีมาให้ครบเลย ลงมาด้านล่างนะคะ ระบบแอร์ของเขาก็เป็นระบบแอร์ดิจิตอลสามารถกด auto ได้เลยนะคะ แล้วก็มีโหมดให้เลือกนะคะว่าเราจะเลือกโหมดแรงลมแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด และอย่างที่แก้วบอกไปว่าเขามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ R นะคะ กล้องก็จะฉายขึ้นมาบนหน้าจอของเราเลยค่ะ บอกเลยว่าใช้งานสะดวกมากๆนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์หลังอีก 2 จุด ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เริ่มใช้รถนะคะ บอกเลยว่าระบบความปลอดภัยตรงนี้เนี่ยช่วยเราได้เยอะมากๆเลยค่ะ ดีไซน์คันนี้นะคะ บริเวณด้านหลังเกียร์เขาก็จะมีช่องใส่ของมาให้เรานะคะ สามารถเปิดปิดกันฝุ่นได้เลยนะคะ มาพร้อมกับที่พักแขนนะคะ ซึ่งสามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลย ห้องโดยสารของคันนี้นะคะ เบาะของเขานะคะ เป็นสีครีม เป็นเบาะหนังด้วย โดยเบาะผู้ขับขี่ที่แก้วนั่งอยู่นะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า สามารถปรับใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แบบนี้เลย สำหรับห้องโดยสารคันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าเขาจะมาในสี two-tone นะคะ บริเวณด้านหน้าคอนโซลของเราก็จะออกสีเทาเข้มนิดนึงนะคะ ตัดสลับกับสีครีมนะคะ ที่เป็นครึ่งล่าง บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มีความใหม่ด้วย เพราะว่าคันนี้ก็บอกเลยเจ้าของเก่าน่าจะดูแลดีมากๆ รถปี 2015 นะคะ แต่ว่าภายในเนี่ยสะอาดสวยกริบนะคะร่องรอยที่ใช้งานมานะคะ บอกเลยว่าน้อยมากๆนะคะ เบาะเนี่ยคือสวยมากๆ ไม่มีรอยเลอะหรือว่าริ้วรอยการฉีกขาดใด ๆ ทั้งสิ้น ที่สำคัญนะคะ ด้านล่างเขายังมีพลาสติกรองเท้ามาให้ด้วย ตรงรุ่น Civic เลยค่ะ คันนี้บอกเลยว่าครบครันมากๆเลยค่ะ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังของคันนี้นะคะ ก็มาในเบาะหนังสีครีมเช่นเดียวกันค่ะ สามารถนั่งได้แบบสบายๆถึง 3 ท่านเลยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้านะคะมากันแค่ 4 ท่านนะคะ ก็สามารถดึงที่พักแขนนะคะ บริเวณที่นั่งตรงกลางลงมาได้ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้เรา 2 จุดนะคะ ถ้าไม่ใช้เราก็สามารถเก็บได้นั่นเองค่ะ แล้วก็บริเวณด้านหลังนะคะ ฟังก์ชันที่เขามีมาให้ก็คือ ISOFIX ค่ะ เป็นจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าหลายท่านอาจจะเลือกใช้นะคะ เป็นรถครอบครัวด้วย เพราะด้วยความที่เขามีความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ภายในค่อนข้างที่จะกว้างขวาง สามารถ support ครอบครัวนะคะ ที่มีสมาชิก 4-5 คนได้นะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มมาให้นะคะ เผื่อพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ที่มีเด็กเล็กมีทารกนะคะ บอกเลยว่าฟังก์ชันนี้ช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ แล้วก็มีระบบควบคุมเสถียรภาพ VSA มาให้ด้วยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic 1.8 ES ปี 2015 นะคะ ราคาร้านเราอยู่ที่ 559,000 บาทค่ะ บอกเลยว่าลูกค้าท่านไหนที่กำลังตามหา Civic โฉมนี้นะคะโฉม FB เข้ามาที่บอยรถบ้านได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาเข้มแบบนี้นะคะ หรือว่าสีบรอนซ์เงินเราก็มีเช่นเดียวกัน หรือลูกค้าท่านไหนกำลังหาโฉม FC หรือว่า FD นะคะ ให้เข้ามาดูที่บอยรถบ้านก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้นะคะบอยรถบ้านมีรถเยอะมาก รถเนี่ยมากกว่า 200 คันเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาหารุ่นที่ชอบ เลือกสีที่ใช่นะคะ จับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอฝากสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีรุ่นนี้อยู่ในครอบครองนะคะ แล้วอยากที่จะเปลี่ยนรถอัปเกรดขึ้นเป็นรุ่นใหม่กว่านะคะ สามารถนำรถที่ลูกค้ามีอยู่นะคะ มาขายที่บอยรถบ้านได้เลย บอกเลยว่าถ้ารถสวยเราสู้ราคาแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ